สวัสดีครับชาว FC ทุกท่านนะครับ ผมจะมีคลิป ทำคลิปซึ่งเพิ่งทำเสร็จเป็นคลิปสอนออนไลน์เกี่ยวกับก็เรียกว่าการอ่านระบบ Lighting นะครับตั้งแต่เริ่มต้นถ้าใครอยาก เรียนรู้นะครับก็คือมี การอ่านระบบ Lighting มีทั้งหมด 3 หัวข้อก็คืออ่านระบบ Lighting แบบให้ถูกต้องและเข้าใจนะครับแล้วก็มีอีกหัวข้อหนึ่งก็คือหัวข้อที่ 2 ก็คือเขาเรียกว่าการถอดปริมาณราคานะครับแล้วเอานำไปใส่ BOQ นะครับแล้วก็จะมีหัวข้อสุดท้ายก็คือการทำ Shop Drawing นะครับว่าก็ทำกันยังไงก็ถอดกันยังไงซึ่งจะค่อนข้างละเอียดกว่าใน YouTube ที่ผมทำก็คือคล้ายๆกับใน YouTube แต่ว่าความละเอียดมันจะเยอะกว่านะครับผมทำเป็นคอร์สสอนออนไลน์ซึ่งรวมทั้งหมด 3 หัวข้อนะประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับถ้า น้องๆสนใจอยากได้คอร์สออนไลน์ ของผมที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าน้องๆอยากเรียนรู้อยากได้เขาเรียกว่าความรู้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็เป็นเขาเรียกพื้นฐานในการที่จะถอดระบบอื่นๆถ้าเรารู้ระบบ Lighting นะครับซึ่ง Lighting มันค่อนข้างจะซับซ้อนกับระบบอย่างอื่นถ้าเป็น Lighting ที่เป็นระบบเขาเรียกว่า Switch Two Way หรือ Three Way หลายๆอย่างนะครับ หลายๆจุดที่มารวมกันอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถไป เรียนรู้จากไอตัวคลิปสอนออนไลน์ของผมนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเขาเรียกว่า LINE สามารถติดต่อนะครับแล้วก็เบอร์โทรเป็นเบอร์เดียวกันกับเบอร์ไลน์นะตามที่ผมแนบไว้ข้างล่างนี้นะน้องๆก็จะได้ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ วันนี้นะครับเรามาดูกันอีกคลิปพอดีหายไปหลายวันติดธุระนะครับทีนี้เรามาดูคลิปนะคลิปผมเอาตัวอย่างการออกแบบของผู้ออกแบบของเขาเรียกว่าองค์กรองค์กรหนึ่งนะครับซึ่งเขาจะออกแบบ Lighting กับ พวก Emergency หรือ Exit Light พูดง่ายๆก็คือไฟฉุกเฉินกับ ไฟบอกทางออกฉุกเฉินรวมกันในเขาเรียกว่าในวงจรเดียวกันทีนี้ผมจะพูดในลักษณะของ ว่า เขาเรียกว่า หลักการการทำงานผมจะไม่พูดว่าอะไรผิดหรืออะไรถูกนะครับเพราะว่าการออกแบบทุกอย่างนะครับมันแต่ละสไตล์ของการออกแบบของพวกแบบนี้มันจะไม่เหมือนกันนะไม่มีผิดไม่มีถูกทีนี้ผมจะบอกหลักการว่า ไฟฉุกเฉินมันทำงานยังไง แล้วก็ Emergency เนี่ยมันทำงานยังไงนะครับว่า ในลักษณะที่เขาออกแบบตัวนี้นะครับซึ่งผมหามาให้น้องๆดูนะลักษณะการออกแบบรวมทั้งหมดก็คือ Lighting กับวงจร Lighting กับวงจร Emergency และไฟ บอกทางฉุกเฉินก็คือไฟบอกทางหนีไฟอะไรพวกนี้เขารวมใน วงจรเดียวกัน นะครับทีนี้เรามาดูเข้าในเนื้อหาดีกว่านะครับว่า เนื้อหาในการออกแบบของผู้ออกแบบเขาออกแบบ เขาเรียกว่า lighting กับ emergency หรือไฟฉุกเฉินเนี่ยอยู่ในวงจรเดียวกันเนี่ยได้ไหมนะครับคำตอบก็ได้ครับถ้า ก็เรียกว่าหลักการหมายถึงว่าไฟ emergency หมายถึงว่าเวลาไฟ normal ดับไฟ emergency ตรงนี้ทำงานถูกต้องหมายถึงว่าพอไฟ normal ดับไฟ emergency นี้ก็ต้องติดนะครับติดอย่างน้อย 2 ชั่วโมงที่ตามกฎหมายก็บังคับไว้นะครับติดเพื่อส่องทางให้คนที่อยู่ในบริเวณที่ไฟดับตรงนั้นเขาสามารถเดินออกจากพื้นที่นั้นได้นะครับแล้วก็ระบบของไฟบอกทางออกฉุกเฉินพวกนี้นะครับมันก็จะติดอยู่ตลอดเวลาเพราะนั้นถ้าวงจรพวกนี้อยู่ใน lighting ถ้าเราสามารถออกแบบแล้วทำงานตามที่เขากำหนดได้ก็ถือว่าไม่ผิด ทีนี้เรามาดูหลักการการทำงานนะครับหลักการทำงานเนี่ยของ emergency เนี่ยนะครับ emergency ก็คือไฟ เขาเรียกว่าไฟฉุกเฉินเวลา normal ดับปั๊บ ไอ้ไฟฉุกเฉินตัวนี้นะครับที่เราเรียกว่าไฟฉุกเฉินตัวนี้นะครับเป็นไอ้มิกกี้เมาส์อะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะติดนะครับถ้าสมมุติเวลาไฟ normal ดับมันไม่ติดนั่นแปลว่าหลักการผิดนะครับออกแบบผิดนะครับแต่ในที่นี้เรามาไล่ในของผู้ออกแบบนะครับ ขององค์กรหนึ่งที่เขาออกแบบรวมครับกับวงจร lighting เช่นนะครับเรามาไล่ในวงจรตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมใช้ ปากกาไฮไลท์ให้น้องๆดูดีกว่านะครับ เอาเป็นสีเขียวนี่เป็นไฮไลท์เป็น normal นะครับถ้าน้องๆดูนะครับวงจรของ LP นะครับ LP ก็คือกินแผง normal นะครับก็จะผ่านไอ้ตัวนี้ lighting แล้วจะมีสวิตช์นะครับควบคุมโคมพวกนี้นะครับแล้วก็จะวิ่งมาเรื่อยๆนะครับพอมาถึง ตัวนี้เป็น emergency light ก็คือไฟบอกฉุกเฉินนะครับมันกินเดียวมันกินรวมกับ ของ circuit เดียวกับ lighting นะครับนี้ก็ lighting เข้าไปเรื่อยนะครับอันนี้ผมให้น้องๆดูแล้วก็จะมีนี่อีกตัวหนึ่งให้น้องๆดูว่า เขารวม คือระบบของ emergency นะครับไฟบอกฉุกเฉินเนี่ยครับระบบตัวนี้นะครับ lighting ก็จ่ายด้วย normal นะครับแล้วก็มาผ่านสวิตช์พวกนี้เนี่ยก็คือเวลาเรา on circuit breaker ของ circuit ตัวนี้ที่ควบคุมนะครับผ่านโดยสวิตช์ A กับ B ก็คือเปิด A ก็ โคมพวกนี้ก็จะติดนะครับเปิด B ก็วงจร B ก็จะติดแต่ในส่วนของ Emergency ตรงนี้นะครับ เวลาเราดึงสายเราดึงมายังไงนะครับสมมุติว่าตู้อยู่ตรงนี้นะครับเราดึงสายนะครับเราดึงลงตรงนี้นะสายดับนะครับส่วนสายที่เป็นเขาเรียกว่าสายลายก็คือสายเมนเนี่ยมันต้องดึงมาจ่ายกับของ Emergency ด้วยนะครับมันไม่ผ่านสายดับนะครับมันต้องดึงตรงเมื่อ on Circuit ของLP ตัวนี้นะครับพอ on ปั๊บเนี่ยไฟต้องมาจ่ายให้กับ ไฟก็ต้องมาจ่ายให้กับ Emergency เพื่อชาร์จแบตเตอรี่ที่อยู่ใน Emergency นี้ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นสายที่เราจะดึงเนี่ยเราไปกินรวมกับดับ A กับดับ B ไม่ได้นะครับ มันต้องดึงมาอีกเส้นหนึ่งนะครับ เพื่อจ่ายให้กับ Emergency นี้ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นสายที่มานะครับมีทั้งหมดกี่เส้น ถ้ามีดับ A ดับ B ด้วยนะครับ ตรงนี้ที่มาในท่อนะครับที่มาจ่ายให้กับ Emergency เนี่ย Emergency Light เนี่ยมีทั้งหมดกี่เส้นก็ดับ A ดับ B ก็ 2 เส้นแล้วใช่ไหมฮะ แล้วก็neutral อีก 1 เส้น แล้วก็เป็นสาย main ที่ต้องมาจ่ายให้กับ Emergency นี่กลายเป็น 4 เส้นนะครับ ส่วนเป็นปลั๊กตรงนี้นะครับ มันต้องมีสาย ground มาด้วยเป็น 5 เส้นนะครับ เพราะฉะนั้นสายที่วิ่งมาตรงนี้นะครับเป็น 5 เส้นนะครับ ก็มีดับ A ดับ B แล้วก็ line ที่มาจ่ายให้ก็ line ก็คือ main ที่มาจ่ายให้กับ Emergency Neutral แล้วก็ ground นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาตัวนี้นะครับเป็นเมื่อมากินไฟจาก normal นะครับ เวลาไฟ normal ดับนะครับ emergency นี้ต้องติด เพราะว่าไฟไม่ไปจ่ายให้กับ emergency ตัวนี้นะครับ เมื่อไม่จ่ายแบตเตอรี่มันก็จะทำงาน มันก็จะส่องแสงสว่าง ของ emergency ก็คือส่องแสงสว่างใน area ที่ติดตั้ง เพื่อที่จะให้คนเดินออกจากบริเวณที่ไฟดับได้นะครับ นี่คือฟังก์ชัน ถ้าเป็นฟังก์ชันอย่างนี้คือถูกต้องนะครับ แต่ไปดูในอีกก็เรียกว่ากรณีหนึ่งนะครับ ในกรณีหนึ่งนะครับของ ก็เรียกว่า กินจากดับ แผง E นะครับ มันขึ้นต้นด้วย E นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ สายมันก็จะลิงก์มาอย่างนี้นะครับ พอลิงก์เสร็จแล้วตรงนี้นะครับของ โคมไฟพวกนี้นะครับสวิตช์ควบคุมอยู่ตรงนี้ นั่นแปลว่าโคมไฟตรงนี้ต้องมีสวิตช์ ควบคุม และ อีกอย่างตรงนี้นะครับเป็นไฟ exit light ก็คือเป็นไฟฉุกเฉินที่บอกทางไฟฉุกเฉินบอกทางก็ถึงว่า ทางออกออกทางนี้นะครับไม่เหมือนกับ emergency นะ emergency คือส่องแสงสว่างให้ สว่างเพื่อให้คนเดินออกได้ ส่วนตัวนี้เป็นป้ายบอกทางออกนะครับ มันกินจาก emergency ป้ายทางออกนี้นะครับ ลักษณะการทำงานของมันก็คือ ยังไงครับ มันต้องติดอยู่ตลอดเวลา นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อกินแผงจาก emergency ตัวนี้นะครับ เมื่อกินแผงจาก emergency นี้เวลาไฟดับปั๊บนะครับ gen ทำงานมันจะกระพริบแป๊บหนึ่งนะครับ มันกระดับแป๊บหนึ่งพอ gen สั่งจ่ายปั๊บ ตัวนี้ไฟมันก็ติดเพราะว่า gen จ่ายจากแผง emergency ไฟก็จะวิ่งมาเลี้ยงให้กับ exit light ในกรณีเดียวกัน exit light ตัวนี้ก็มี emergency เขาจะมีตัวแบตเตอรี่สำรองอยู่แล้วนะครับ ก็แปลว่าตัวนี้ที่จริงแล้ว ไฟตรงนี้แทบจะไม่ต้องใช้ emergency สำรอง เพราะว่ามันกิน main จาก เครื่องปั่นไฟ ซึ่งเวลาไฟ normal ดับเครื่องปั่นไฟก็ปั่นจ่ายมันก็ติดอยู่ตลอดเวลานะครับ คือลักษณะการติดกันนี้ก็คือ ก็เรียกว่า ลักษณะฟังก์ชันการทำงานคือถูกต้องคือป้ายเนี่ยต้องติดอยู่ตลอดเวลา แม้กระทั่งไฟ normal ดับ ป้ายนี้ก็ต้องติดนะครับ แต่นะครับหลักการจริงๆ เวลาเขาออกแบบนะครับ อันนี้คือไม่ผิดไม่ถูกนะหลักการจริงๆเขาออกแบบคือ Lighting เนี่ยเขาจะแยกต่างหากเขาไม่ออกมารวมกับวงจร Emergency กับไฟฉุกเฉิน ไฟฉุกเฉินตรงนี้ กับเขาเรียกว่า Emergency เนี่ยมันสามารถกินรวมกันได้ และสายนะครับที่มันวายเนี่ยถ้าเป็นปลั๊กนะครับเขาจะใช้สาย 4 square มิลนะครับถ้าเป็นปลั๊กนะครับถึง Emergency ตัวนี้มันกินไฟแค่นิดเดียวก็จริง แต่ว่ามันเป็นปลั๊กถ้าเมื่อเป็นปลั๊กเมื่อไหร่สายที่ต้องวายตรงนี้นะครับมันต้องเป็นสาย4 square ส่วนสาย Lighting นี้มันใช้แค่ 2.5 แต่ถามว่าใช้ได้ไหมครับ ก็ใช้ได้เพราะว่ามันกินไฟแค่นิดเดียวนะครับ อันนี้คือผมเอามาให้น้องๆดูว่าลักษณะการออกแบบของผู้ออกแบบเนี่ยเขาจะออกแบบ คือเขาเรียกว่าสไตล์แต่ละสไตล์เนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน แต่ในนี้ของเราในฐานะเป็นผู้ติดตั้งหรือผู้รับเหมารับแบบมาจากผู้ออกแบบ เราต้องทำอะไรมากครับ เราต้องดูแบบว่า concept ที่ผู้ออกแบบเนี่ยออกแบบอย่างเนี้ย เราต้องไปปรึกษา consult ว่าเขาออกแบบแบบอย่างเนี้ย consult โอเคไหมรับได้ไหมถ้าเป็นหลักการจริงๆแล้ว เราก็เสนอเข้าไปว่า Emergency กับ Exit Light นี่ควรแยกออกจากวงจร Lighting ต่างหากนะครับ แล้วก็ไฟที่ใช้ไปจ่ายให้กับ Emergency หรือป้ายทางออกเนี่ยควรเป็นไฟจาก normal นะครับ ไฟ normal ก็คือไฟจากการไฟฟ้าเมื่อไฟจากการไฟฟ้าดับ ซึ่งแบตเตอรี่สำรองในตัวของ ไฟฉุกเฉินกับป้ายทางออกตรงนี้มันมีbackup อยู่แล้ว ซึ่งไฟพวกนี้เนี่ยเขาบังคับให้ใช้ได้ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ไม่ต่ำกว่านั้นก็คือให้อยู่ได้ 2 ชั่วโมง ในกฎหมายที่บังคับ ก็มันก็สามารถทำงานได้นะครับ แต่ถามว่าก็แบบอย่างนี้ผิดไหมก็ไม่ได้ผิดนะครับ เพราะว่าลักษณะการทำงานก็concept การทำงานก็ถูกต้อง เพราะกินจาก Emergency แต่ไอ้ป้ายทางออกตรงนี้ มันก็ติดอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่มันจะไปสิ้นเปลือง ไอ้ตัวที่เขาเรียกว่าอะไร load ของ generator นะครับบางทีเราดูว่าแค่ไม่กี่จุด แต่ถ้าเป็น 10 10 ชั้นหรือ 40 ชั้น ถ้ากินไฟจาก Emergency เนี่ยมันทำให้ load มันเพิ่มทำให้เขาเรียกว่าแรงม้าของ เครื่องปั่นไฟเนี่ยมันเพิ่มขึ้น เมื่อแรงม้ามันเพิ่มขึ้น ก็แปลว่าค่าใช้จ่ายราคามันก็จะแพงขึ้น ทีนี้พอเมื่อแพงขึ้น พวก genset พวกนี้เมื่อแรงม้ามันเยอะขึ้น การกินน้ำมันหรือทรัพยากรเนี่ยมันก็จะเยอะมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เขาเรียกว่า เอามารวมอย่างนี้ก็คือมันเพิ่ม load เพิ่มเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายมากขึ้น ในขณะเดียวกันถ้าเราใช้จากไฟจาก normal ก็ได้นะครับ เพราะว่า emergency ตัวนี้กับไฟ exit ก็คือไฟบอกทางเนี่ยมันมีแบตเตอรี่ backup อยู่แล้ว มันอยู่ได้ 2 ชั่วโมง เราไม่จำเป็นต้องมากินอยู่กับเครื่อง gen เพื่อเพิ่ม load เพื่อเพิ่มค่าใช้จ่ายนะครับ load ของ เครื่องปั่นไฟเพิ่มขึ้นตัวใหญ่ขึ้นค่าใช้จ่ายราคาก็แพงขึ้นการกินน้ำมันก็แพงขึ้นนะครับดังนั้นเราก็เขาเรียกว่า ใช้ทรัพยากรสิ้นเปลืองไปนะครับเราควร save ตรงนี้นะครับแต่ถ้าสมมุติว่า ใช้แค่ชั้น2ชั้นจุด2จุดก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่พวกนี้มันจะหลายๆจุดมันก็ คำนวณ load มาแล้วก็อาจจะเยอะขึ้นนะก็พอสมควรเยอะพอสมควรนะครับถ้าตึกหนึ่ง40 ชั้น มี Emergency แต่ละชั้นเป็น 20-30 จุดอะไรพวกนี้มันก็ load มันก็จะเพิ่มเยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นหลักการจริงๆตรงนี้นะครับเราก็ไปทำ shop ก็คือเอาแบบ Lighting แยกต่างหากนะครับแล้วก็ Emergency กับ ไฟบอกทางหนีไฟเนี่ยรวมกัน อีก circuit หนึ่งแล้วก็ไปกินไฟจาก normal นะครับเพื่อ เขาเรียกว่าแยกให้มันถูกต้องนะครับแต่ถามว่าออกแบบอย่างนี้ถูกไหมก็ไม่ได้ผิดนะครับเพราะว่าฟังก์ชันการทำงานมันก็ถูกต้องเพราะว่า Emergency ตัวนี้มันกินไฟจาก normal เวลาไฟ normal ดับไอตัวนี้ก็ติดนะครับแต่เมื่อไหร่ถ้าเรา ก็เรียกว่า ปิด circuit ตัวนี้นะครับเพื่อที่จะซ่อมวงจร Lighting เนี่ยครับพอปิดปั๊บปิด circuit ตรงนี้ปั๊บ Emergency ตรงนี้ติดตลอดนะครับก็ เรียกว่ายังไงอ่ะมัน ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะ Lighting มันก็ควรเป็น Lighting เวลาเรา off circuit เราซ่อมอันนี้มันไม่ควรจะไปเกี่ยวข้องกับไอตัว Emergency เพราะ Emergency กับไฟบอกทางตรงนี้เนี่ยคือเวลาเรา on Circuit Breaker แล้วเรา on ยาวเลยเรา on ทิ้งไว้เลยเราไม่ไปปิดของเขาเพราะเขาก็จะทำงานตามปกติของเขาไฟดับนะครับเขาก็ใช้แบตเตอรี่เป็นการเขาเรียกว่าทำให้ไฟติด backup ตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นอย่างนั้นส่วนใหญ่ก็ใครจะไม่ไปทำอะไรเขาถ้าเป็น Emergency กับไฟบอกทางถ้าแยก circuit ออกไปแล้วเราก็จะไม่ไปมั่วเวลาเราจะไปซ่อมอะไรพวกนี้เนี่ยเราก็จะไม่จะไปยุ่งเกี่ยวและเวลาเรา test อะไรพวกนี้ Emergency เนี่ยมันก็ไม่เกี่ยวกับ Lighting เราก็ไป off นะเวลาเราจะส่งงานอะไรพวกนี้เวลาเรา test พวกนี้นะครับว่ามันอยู่ได้2ชั่วโมงจริงไหมเวลา พวก consult เขา inspect อะไรพวกนี้นะเขาก็ต้อง off breaker นะครับก็คือ off circuit breaker พวกนี้เขาก็จะติดโชว์ว่าไฟมันอยู่ได้2ชั่วโมงไหมอะไรพวกนี้นะมันไม่เกี่ยวข้องกับ lighting นะครับอันนี้ผมก็ เล่าหลักการนะครับถามว่าก็ออกแบบ ผิดไหมก็ไม่ได้ผิดนะครับแต่ว่าผมพูดถึงหลักการเฉยๆว่ามันควรจะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อเป็นพื้นฐานให้น้องๆจะได้ไปดูแบบ ของผู้ออกแบบ องค์กรอื่นนะครับบางทีองค์กรอื่นเขาก็แยกมาให้แบบ เขาแยกถูกต้องแล้วหมายถึงว่าแยกแต่ละ circuit ของ Lighting กับ Emergency เนี่ยคนละ circuit แต่ว่าบาง เขาเรียกว่าองค์กรออกแบบแบบเนี้ยนะครับที่ผมเอาตัวอย่างมาให้พยายามค้นตัวอย่างมาให้ว่าผู้ออกแบบแต่ละผู้ออกแบบเขามีสไตล์การออกแบบยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเป็นแนวทางเพื่อให้น้องๆเห็นได้เห็นหลายๆเขาเรียกว่าสไตล์ในการออกแบบของผู้ออกแบบแล้วหน้าที่เราผู้รับเหมาเมื่อเห็นแบบแล้วเราควรจะทำยังไงเมื่อกี้เมื่อพูดไปข้างต้นเมื่อกี้ว่าเราควรจะทำยังไงนะครับเราก็ควรศึกษาไล่ว่าโอเคมัน หลักการมันถูกไหมนะครับถ้ากินไฟ normal emergency ตรงนี้ normal ดับ emergency นี้ติด ไฟบอกทางกินจาก Emergency ไฟบอกทางนี้ต้องติดอยู่ตลอดเวลาอะไรเนี้ยคอนเซ็ปต์มันควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นก็เรียกว่า เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเวลาน้องๆไปเจอ แบบหลายสไตล์แปลกๆผมพยายามสรรหามาให้น้องๆได้ ดูเป็นตัวอย่างนะครับเพื่อที่จะ เวลาเจอแบบแล้วจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับในการทำงานนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับน้องๆนะครับ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ